สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พูดถึงทักษะการจัดการในการทำงานนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ บอกทักษะการจัดการในการทำงานได้นะครับ ข้อที่ 2 ครับใช้ทักษะการจัดการในการทำงาน และก็มีทักษะการทำงานร่วมกันนะครับ ส่วนข้อที่ 3 นะครับ มีมารยาทที่ดีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าทักษะการจัดการในการทำงานเป็นอย่างไรครับ เราสามารถใช้ทักษะนะครับ การจัดการในการทำงาน บ้านอย่างเป็นขั้นตอนดังนี้นะครับ ตัวอย่าง การทำความสะอาดห้องน้ำโดยใช้ทักษะการจัดการนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับสำรวจและวิเคราะห์งานนะครับ ว่างานบ้านที่ต้องทำก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำส่วนผู้รับผิดชอบนะครับ ก็จะมีตัวเรานะครับ หรือถ้ามีพี่อีกคนก็ เราจะมีการแบ่งหน้าที่การทำนะครับ แล้วก็มาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีแผ่นใยขัดห้องน้ำนะครับ แปรงพลาสติก ขัดพื้นห้องน้ำนะครับ แปรงขัดสุขภัณฑ์ถังน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ถุงมือยางนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีนะครับ คราวนี้มากำหนดระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาครับวางแผนครับ ขั้นตอนที่ 1 เราก็ต้องย้ายเครื่องใช้ออกจากห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องสุขภัณฑ์ เช่นอ่างล้างมือโถส้วมให้สะอาดนะครับ โดยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็แปรงขัดสุขภัณฑ์นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ทำความสะอาดฝาผนังและก็พื้นห้องน้ำนะครับ โดยราดน้ำยาล้างห้องน้ำแล้ว ใช้แผ่นใยนะครับ ขัด ที่ฝาผนังนะครับ และก็ใช้แปรงพลาสติกขัดพื้นห้องน้ำนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ วางแผนจัดวางเครื่องใช้ในห้องน้ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เมื่อเราปฏิบัติงานแล้วนะครับ เราก็ สรุปผลงานนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ เราปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ไหม แล้วก็สรุปผลแล้วก็ตรวจสอบข้อบกพร่องนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมหาวิธีการแก้ไขข้อบกพร่องจนงานนั้นสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ คราวนี้มาดูประโยชน์ของการใช้ทักษะการจัดการในการทำงานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับว่าทำให้ทราบว่าเราต้องทำอะไรนะครับ เมื่อใดและควรทำอะไรก่อนหรือหลังนะครับ ต่อมาครับทำให้แบ่งหน้าที่การทำงานได้อย่างเหมาะสมนะครับทำงานที่รับผิดชอบได้ครบทุกรายการ แล้วก็ ช่วยให้งานนั้นสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ข้อที่3นะครับทำให้เป็นคนมีความรับผิดชอบมีเหตุผลแล้วก็มีความรอบคอบนะครับ ข้อที่4นะครับใช้เวลาในการทำงานให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่านะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับการ จัดการในการทำงานก็ต้อง รู้จักแบ่งหน้าที่นะครับแล้วก็แบ่งงานออกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูความเหมาะสมด้วยว่า งานที่เราแบ่ง ให้กันนั้นมันเหมาะสมหรือไม่นะครับ นักเรียนก็ลองฝึกนะครับ ฝึกวางแผนในการปฏิบัติงาน งานบ้านไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับลองวางแผนช่วยกันนะครับ อย่างงานบ้านอย่างเช่นการกรอกน้ำการกวาดพื้นบ้านนะครับ การทำความสะอาดอย่างอื่นนะครับก็ ลองแบ่งหน้าที่กันครับแล้วก็ลองปฏิบัติดูว่างานนั้นจะสำเร็จเร็วขึ้นหรือไม่จะมีการเกี่ยงกันอยู่หรือไม่ ลักษณะนี้นะครับจะทำให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ ผู้ที่อยู่ร่วมกันก็จะได้รู้หน้าที่ของตัวเองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ